สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ จอมปลวกล้อมพระพุทธรูป ฮือฮา ประตูวิหารเก่าแก่ เจอพระพุทธรูปถูกจอมปลวกโอบล้อม เมื่อไม่นานมานี้เกิดเรื่องราวสุดอัศจรรย์ใจขึ้นภายในวัดเนินมะค่าน้อย หมู่สาม ตำบลบัววัฒนา อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ขณะที่ชาวบ้านและคณะกรรมการวัดกำลังช่วยกันจัดเตรียมสถานที่ และเปิดประตูวิหารเก่าแก่ อายุกว่า หนึ่งร้อย ปี ที่ถูกปิดมานาน เพื่อเตรียมบูรณะสร้างวิหารหลังใหม่แทนหลังเก่าที่ชำรุด ซึ่งทันทีที่ประตูถูกเปิดออก ชาวบ้านต่างพากันตกตะลึง เมื่อพบว่าพระประธานและพระพุทธรูปทั้งองค์ใหญ่ องค์เล็ก ถูกจอมปลวกขึ้นโอบล้อม ตั้งแต่ฐานจนเกือบมิดทั้งองค์ สร้างความฮือฮาแก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก และในขณะเดียวกัน ชาวบ้านพร้อมเซียนหวยที่ทราบข่าวก็ต่างไม่พลาด ช่วยกันจัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียน แต่งขันห้า เดินทางมาประกอบพิธีขอหวย ตามความเชื่อในวิหารเก่าแก่ พร้อมทั้งใช้แป้งฝุ่นลูบเบาๆบริเวณฐานตั้งแต่องค์พระประธาน สามครั้ง ก่อนจ้องมองดูตัวเลข บางคนก็ใช้โทรศัพท์มือถือเปิดกล้องและถ่ายรูปส่งต่อ โดยเห็นเป็นเลข สามห้า เจ็ดห้า และ ห้าเจ็ดแปด และยังบังเอิญตัวเลขที่เห็นยังไปตรงกับเลข แปดเจ็ดห้า ที่ถูกเขียนไว้ตรงบานหน้าต่างอีกด้วย จึงนำเลขเด็ดไปเสี่ยงโชค เสี่ยงดวงตามความเชื่อต่อไป สำหรับวิหารเก่าแก่หลังนี้ ทราบว่าถูกสร้างขึ้นพร้อมกับวัดเนินมะค่าน้อย มีอายุเกือบหนึ่งร้อยปี หลังจากวิหารเริ่มชำรุด ทางวัดจึงได้ปิดล็อกประตูเอาไว้ กระทั่งปัจจุบันมีโครงการจะบูรณะวิหารหลังใหม่ จึงให้ชาวบ้านและกรรมการวัดมาจัดเตรียมสถานที่และเปิดประตูวิหาร แต่ก็ต้องพากันตกตะลึง พอพบว่าจอมปลวกขนาดใหญ่โอบล้อมองค์พระประธาน และพระพุทธรูปจนเกือบมิดทั้งองค์ สร้างความอัศจรรย์ใจแก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก หากชาวบ้านและผู้มีจิตศรัทธาท่านใดอยากร่วมทำบุญหรือสนับสนุนการก่อสร้าง สามารถติดต่อมาได้ที่ทางวัดเนินมะค่าน้อย หมู่สาม ตำบลบัววัฒนา อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีกำหนดการเริ่มขุดหลุมในวันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกหก และทำพิธียกเสาเอก ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกหก นี้ จากการสอบถาม นายชัยวัฒน์วรรณะ อายุ สี่สิบเจ็ด ปี ชาวบ้านเล่าว่า วันนี้ทางวัดเนินมะค่าได้มีโครงการที่จะบูรณะวิหารหลังใหม่ แล้วพอชาวบ้านเปิดประตูวิหารเข้าไป ก็พบจอมปลวกหุ้มพระเต็มไปหมด ตั้งแต่ตนเองเกิดมาก็เจอวิหารหลังนี้แล้ว อายุน่าจะเกือบหนึ่งร้อยปี จึงอยากช่วยกันสร้างวิหารหลังใหม่ขึ้น หากชาวบ้านอยากมีจิตใจศรัทธา อยากร่วมทำบุญ ก็เชิญได้ที่วัดเนินมะค่า โดยตั้งแต่ตนเองอาศัยอยู่ที่นี่ ก็ไม่เคยเจอจอมปลวกใหญ่ขนาดนี้ พอมาเปิดประตูดูก็เจอเลย เป็นที่อัศจรรย์ใจอย่างมาก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ